เดชอกย้อนยุคตอนนี้เราไปกันที่เรื่องของคุณต้นกันที่บอกเป็นเรื่องเกี่ยวกับน้ําตกนะครับที่หนึ่งในจังหวัดจันทบุรีก,ะละกัลลการนะครับสวัสดีครับคุณต้นสวัสดีครับพี่ฝองครับนะครับต้นโทรอยู่ที่ไหนเนี่ยตอนนี้ผมอยู่ที่กรุงเทพนะครับอยู่ที่เมืองทองธานีครับอยู่ที่เมืองทองธานีอยู่ที่บ้านนะครับ ใช่ครับอยู่ที่คอนโดที่พักนะครับอยู่ที่คอนโดที่พักนะนะครับเรื่องนี้ไปเจอมาได้ยังไงที่น้ําตกแห่งหนึ่งในจังหวัดจันทบุรีชื่อน้ําตกไม่ต้องบอกก็แล้วกันนะครับผมนะครับเพนบอกว่าเจอเมื่อตอนปลายปีห้าศูนย์นะครับไปเจอเพราะว่าไปเที่ยวหรือไปทํางานไปทํางานครับไปทํางานครับครับเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มเรื่องเลยแล้วกันได้ครับคือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันมันมันเกิดจากเหตุการณ์ที่ ที่มีการ icism, <NEN> <ns> จะไปถ่ายทํารายการนะครับซึ่ง <AU> ซ <X> <performance> ึ่งซึ่งเป็นการถ่ายทํารายการเเหมือนกับรายการเพลงอะฮะรายการเพลงลูกทุ่งในช่วงของกลางคืนขออุญาไม่บอกของชื่อรายการนะครับแล้วก็เป็นเป็นการโปรโมทเพลงของศิลปินท่านหนึ่งนะครับเป็นเป็นศิลปินนักร้องลูกทุ่งเพื่อชีวิตนะครับผมเรียกนักร้องอออ่างละกันนะครับนักร้องอออ่างครับจากค่ายอออ่างเนี่ยแหละนะครับก็ พวกผมก็เป็นทีมงานนักจัดรายการที่จันทบุรีนะครับก็คือจะเป็นคล้ๆว่าไปเป็นหน่วยที่จะไปรอรับนะครับจากจากจากพวกคณะที่มาจากชนบ,บุรีนะครับซึ่งทีมงานของชนบุรีก็จะมีดีเจของชนบุรีไปนะครับแล้วก็จะมีเป็นศิลปินจากค่ายนี้นะครับรบวไมไปถึงเป็นผู้สนับสนุนซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์กาแฟายี่ห้อหนอึ่ง นะครับก็จะไปถ่ายทารายการกันนอกสถานที่แล้วมีการแสดงคอนเสิร์ตเป็นแบบเป็นแบบพันปาร์คกันนะครับเอแต่เนื่องจากเอจันทบุรีมันเป็นเมืองที่มีฝนเยอะครับเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็คือเหมือนครับว่าเราแผนไว้ว่าเราจะไปถ่ายทํากันในบนลานน้ําตกในช่วงของกลางวันแต่วันนั้นทั้งวันฝนตกทั้งวันครับออืนะฮะทีมทีมงานพวกเราประมาณสักห้าสิบกว่าชีวิตเนี่ยจันทบุรีก็คือไปรออยู่นะครับ แล้วก็มีคณะมาจากทางชนบุรีแล้วก็ทีมงานทั้งหมดในประมาณสักสองคารถบัทนะครับก็ประมาณร้อยกว่าชีวิตพอมาถึงเนี่ยทุกอย่างต้องเปลี่ยนหมดเลยเพราะว่าฝนตกนะครับ mm hmm. ก็เลยทีมงานก็เลยคุยกันว่าคงจะรอให้ฝนหยุดไม่ได้เั้ามันจะถ่ายทําไม่ได้นะครับ mm hmm. ก็เลยตัดสินใจว่าเอาอย่างนี้แล้วกันตรงซุ้มทางเข้าเนี่ยนะครับมันจะมีเป็นแค่เป็นห้องโถง mm hmm. อ่า เป็นสองห้องโดยที่มีทางเข้าขั้นกลางก็โดยตัดสินใจกันว่าเอาฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นเวทีแลกฝั่งหนึ่งเนี่ยให้ให้ให้คนดูนะครับแล้วก็ให้บรรดาแฟนคลับเนี่ยมามามานั่งอยู่นะครับโดยที่พวกเราทุกคนลืมนึกไปเลยครับว่าบนนั้นนะ่มีสาลซึ่งซึ่งเป็นสาลที่ทุกคนในจันทบุรีรู้จักแล้วก็เป็นสาลที่เจ้าที่อุทยานป่าไม้ทุกคนให้ความนับถือ รวมไปถึงนะักท่องเที่ยวที่ไปแล้วก็คือต้องไปไหว้ศาลนี้นะครับคือได้ได,ได,ด้วยความว่าฝนมันตกครับพี่ป๋องครับอพอฝนตกเนี่ยทุกคนลืมแล้ว,ลวทุกคนต้องที่จะทํากิจกรรมให้ให้เสร็จนะครับทางสปอนเซอร์ก็ต้องการจะแจกของรางวัลทางทางรายการก็ต้องการจะถ่ายนะครับอก็พอเสร็จปุ๊บประมาณสักบ่ายสามทุกอย่างคอมพลีตเสร็จนะครับฝนหยุดตกอ่าพอฝนหยุดตกปับ๊บ ทุกคนก็เลยมีความคิดึ้นมาว่าอยากจะไปทํากิจกรรมเพราะว่าคนดูมาเยอะครับก็เลยอยากจะเริ่มกิจกรรมที่เราแคนเซิลไว้ตอนแรกเนี่ยอก็เดินขึ้นไปบนลานน้ําตกกันนะครับซึ่งก็อยู่ใกล้ๆ้กับศาลทุกคนก็ไม่ได้นึกเลยลืมนิดจริงๆฮะก็ไปเร่กิจกรรมไปทํากิจกรรมอะไรกันเสร็จปั๊บเนี่ยประมาณทัดบ่ายสามครึ่งทุกคนก็จะกลับกันละ พวกเราก็จะมาส่งทีมงานที่มาจากชนบุรีคือจะส่งขึ้นรถบัสกลับแล้วหลายผู้นี้ง่ายยูเดีครับดีเจคนหนึ่งอันอันนี้เอชี่ได้นะครับดีเจเปิ้ลน้องเปิ้ลเนี่ยฮะเป็นเป็นดีเจอยู่ชนบุรีเนี่ยยูเอดีก็ล้มฟุกไปเลยแล้วก็ชักครับทุกคนตกใจผมเองก็ตกใจแล้วก็คุยกับเอพี่ศิลปินคือนักร้องอางเนี่ยคือเป็นศิลปินสนิทกันเขาบอกเฮ้ยต้องไปดูซิเป็นอะไรเนี่ยผมก็ไปดูครับเหมือนอาการเหมือนคนเป็นลมชักเหร ครับครับซึ่ง mm hmm. ซึ่งผมเองก็ไปถามไปถามทุกคนที่รู้จักจกับเขาที่มาจากชนบุรีเพราะเพราะว่าเราไม่รู้จักตรงไี้ฮะถามว่าน้องก็ไปนมช้างที่ตอบปลาปลาเขาไม่ได้เป็นแน่นอนครับ mm hmm. แล้วเขากระตุกกระตุกเขาพูดคํหนึ่งว่าทำไมะไม่บอกทำมาไม่บอกพูดสิ่งนี้ไป่๋องซึ่งทุกคนคิดเหมือนกันเป๊ะเลยว่าโอ้โโดนเขาแล้ว hmm. น mm ี hmm. mm ้วิธีการนั่นคือผู้ถอก็ต้องทำอะไรที่ถูกฮะเจ้าสุริยา่ป่ายเจก็มาลุงกันก็บอกว่าเอานี้เอาออกไปจาก อุทยานครับมครับก็โดยวิชารก็คือเอารถซึ่งเป็นรถขนกาแฟเนี่ยครับอ่าขนคนลงไปแล้วแล้วเราก็วิ่งตามลงไปนะครับซึ่งอข้างล่างเนี่ยจะมีเป็นคล้ายๆเพลิงหมาแงนที่เขาเอาไว้สําหรับขายขายของที่แบบของที่ระลกเนี่ยแล้วจะมีอยู่หลังหนึ่งถ้าเป็นเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ของคนที่อยู่ที่นี่เลยนะฮะซึ่งเขาเขาเปิดคล้ายๆกับเป็นเป็นตำหนักพ่อปู่พอดีนะครับเราก็ยกไปให้ท่าน ท่านก็ทําพิธีบริกรรมใหญ่เลยฮะคนน้ำมนตเป่าซึ่งก็สงบลงไปแต่แต่สงบลงไปยังไม่ทันถึงห้านาทีครับเขาก็ันนี้หนักกว่าเดิมขึ้นมาชัากกระตุกแล้วก็พูดอยู่สองคำครับพี่า,า,าพูดว่าทิพทองทิพทองทิพทองท ทิพทองครับซึ่งซึ่งเราไม่เข้าใจว่าทิพทองคืออะไรนะครับใช่ฮะทีนี้เรากอค่อยๆมานั่งไล่ทิพทองคืออะไรทีนี้อถ้าใครเคยไปจันทบุรีนะครับด้านหลังของมหาวิทยาลัยราชพัฒน์ลำไยพันนีจะมีสาลเป็นสารเพียงตานั่นคือสารเจ้าแม่ทิพทองอยู่ครับอ๋อเหรอครับพี่ป๋องซึ่งโอ้โหอารมณ์นั้นเราเราขนลุกนะครับแล้วแล้วพอปู่วัยประมาณแปดสิบกว่าปีเนี่ยเขาก็บอกมาว่าเอ่อ เจ้าแม่ทิพทองเนี่ยนะ<ม>เดิมทีก่อนก่อนที่จะมาเป็นเจ้าแม่เนี่ยเคยเป็นล่า,เ,าเคยเป็นทาสรับใช้ไม่ใช่ทาสรใช้คือเหมือนว่าเป็นเป็นสนมรับใช้ดีกว่า<ม>นะครับ<ม>ของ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 กษัตริย์เราแต่พระเศไม,ม,ไม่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 เอ่ยชื่อ<ม>นะครับ<ม>ซึ่งเอก่อนที่คนจะตายเนี่ยเขาบอกว่าคนก่อนก่อนที่คนจะตายเนี่ยเขาไม่ได้ชื่อนี้แต่พอคนที่เขาตายมาแล้ววิญญาณจะจาชื่อตัวเองจับกันครับเขาบอกว่าตอนที่เจ้าแม่ทิพทองมีชีวิตอยู่เนี่ยเขาชื่อ ทองทิพย์ครับที่บองซึ่งอูผมฟังแล้วผมก็ขนลุกนะครับแล้วก็นักลักออ่างเนี่ยเขาก็ลงมาเขาก็เดินลงตามมาแล้วเขาเห็นอน้องเปิ้ลเนี่ยกําลังชักแล้วก็พูดทิพทองทิพทองนะครับนักลักอ้ออ่างเนี่ยเขาก็บอกเลยว่าท่านต้องการอะไรบอกว่าทําไมมาแล้วไม่บอกกันบอกนี้ทำไมมาไม่บอกกันซึ่งพวกเราทุกคนลืมจริงๆฮะลืมเพราะฝนมันตกนะครับก็เลยก็เลยบอกท่านนะฮะนักลักอออ่างบอกท่านว่าเอางี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปขอขมาที่ศาล นะครับแล้วเราจะไปไหว้ไปอะไรเงี้ยถ้าเราไปไหว้แล้วท่านจะออกไหมท่านบอกออกบอกว่าแล้วท่านต้องการอะไรท่านบอกท่านอยากฟังเพลงอืมบเขาบอกว่าฟังเพลงอะไรบอกเพลงทิพทองฟังเพลงทิพทองครับพี่บองซึ่งอารมณ์นั้นเพลงทิพทองคือเพลงอะไรครับพวกเราทุกคนช็อกและงงมากเพราะว่าเราเพราะเพราะว่าเขาเกลงแล้วน้ำลายดิฟูมปากแบบว่าเหมือนเหมือนคนโดนยาเลยครับแล้วสณะนั้น แล้วก็สงสารเขาก็บอกโอเคตกลงงั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปร้องเพลงกันนะครับนักดนตรีก็สะพายกีตาร์โป่งขึ้นไปเดินขึ้นไปนะครับโดยที่เดินขึ้นไปประมาณสิบกว่าคนนะครับก็มีทีมงานดีเจของจันทบุรีแล้วก็ของทางชนบุรีเนี่ยก็เดินตามขึ้นไปพอเดินขึ้นไปปั๊บเนี่ยก็คือน้องเปิ้ลเนี่ยถูกขึ้นรถมาคือเราขึ้นรถแล้วก็รถขึ้นมารอข้างบนอยูนิีเนี่ยตอนเดินขึ้นมาคร well> ับมีรุ <ah ่นน้องซึ่งซึ่งซึ่งเป็นเด็กฝึกงานอยู่ที่ถานีที่จันทบุรีเนี่ยนะครับ ที่งานเดียวกัน u ด d น้องผู้หญิงคนหนึ่งตัวเล็กๆครับวิ่งกระโจนเหมือนกับลิงอะฮะแล้วก็ขึ้นไปนั่งขึ้นไปนั่งยองๆเหมือนกับอนั่งนั่งยองๆชันเข่าอยู่หน้าศาลครับเป็นน้องผู้หญิงตัวเล็กๆครับแล้วก็เสียงหัวเราะแบบชาผู้ชายอะฮึ่ยฮึ่ยฮึ่มาพวกเองมาพวกเองมาพี่ปองพวกผมตกใจครับตกใจเสร็จปบพวกผมเดินไปเสร็จเขาก็ชี้มาที่ผม มานี่มานี่ผมก็มองว่ามหาชี้ใครมานี่แล้วเขากหยิบทูบมากรรมใหญ่ๆที่สอกรรมใหญ่มากผมไม่รู้ว่ากี่ดอกแต่รู้ว่ากรรมใหญ่แล้วบอกให้ผมมาจุดทูบครับฮะผมว่าคานมือนิสันเลยฮะกลัวมากน่าือครั้งแรกในชีวิตที่เจอแบบนี้ครับที่องเราก็คานไปจุดทูบพอจุดทูบเสร็จปั๊บเนี่ยเ้าก็บอกว่าเอาให้เอาไปถือไว้ให้คือคล้ายๆว่าให้คนทุกคนจน่ถือไว้แลครับคนละดอกซึ่งตอนนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ ยานกลมป่าไม้เนี่ยมากันหมดทุกคนครับมามอบคานคือพี่บอกแล้วเอเสียงที่ท่านพูดเนี่ยเป็นเสียงผู้ชายท่านี่น้องคนนี้เ็าเป็นน้องผู้หญิงตัวเล็กๆครับนะครับน้องน้องคนนี้ชื่อน้องแหม่มผมบอกได้ครับมีตัวตนจริงซึ่งเขาก็แต่หัวล้อเขาบอกว่ามากันทําไมไม่บอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเส่วนน้องเปิ้ลก็ยังนอนชักอยู่หน้าจานนะครับชักแล้วก็พูดทิพทองทิพทองอยู่อย่างเงี้ยไม่หยุดนะครับกลายเป็นว่าอ้าว ไปเอาดอกไม้มาเดี๋ยวทำพิธีอันนี้คือคือคล้ายๆว่าเป็นเป็นร่างทรงตัวแทนเจ้าพ่อลงมาครับทําพิธีเนี่ยที่ที่ที่เข้าน้องแมนเนี่ยบอกอ้าวไปเอาดอกไม้มาเดี๋ยวทําพิธีอืเจ้าที่อุทยานก็วิ่งไปตัดดอกไม้มาครับ,รบ,รบซึ่งดอกไม้ที่ตัดมาเนี่ยไม่แหบไปตัดไปตัดไปตัดดอกหน้าวัวมาพี่พี่ป๋องครับกลายเป็นโกรธเป็นฟื้นเป็นไฟใหญ่โตเลยบอกว่าคืนนี้ขึ้นขึ้นขึ้นคำหยาบเลยตึ้งอะไรอย่างนี้เลยบอกขึ้นมาเลยไม่รู้ย ปามึงไม่รู้เรื่องเลยหรือไงมึงเอาดอกหน้าวัวมาไหว้ได้ยังไงอะ่ายเอกลายเป็นพิโรธและดีเจเปิ้ลนะครับก็ถือดอาไม้ต้องยิ่งร้องกรี๊ดใหญ่เลยเหมือนเหมือนเหมือนกับว่าทําให้เจ็บอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ทําให้ไม่พอใจประมาณนั้นก็เลยก็เลยต้องรีบวิ่งไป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 เชิงเขาเนี่ยนะครับไปตรงทางเข้าเพื่อไปเด็ดดอกไม้สามสีมนาใหม่ครับแล้วพอมาก็เลิ่มอารมณ์เย็นมีความรู้สึกว่าเหลือเวลาสามนาทีทางตัวแทน เจ้าพ่อเนี่ยท่านจะถามว่า <attentive S 3> ทิพทองจะเอาอะไรครับเขาบอกเขาจะเอาของอืมซึ่งของเราก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรครวก็ถามจะเอาของทุกคนก<ง>็ยังยังนิ่งอยู่ครับยังนิ่งอยู่เลยบอกจะเอาของจะเอาของก็อยู่อย่างเงี้ยจะเอาของอเอาของซึ่งเอมีผู้ใหญ่คนหนึ่งครับซึ่งซึ่งซึ่งเป็นเป็นหัวหน้าป่าไม้คนับเขาบอกให้รีบรีงลงไปเอาผลไม้มาสามอย่างนะครับซึ่งโอ้โหระยะทางก็เป็นกิโลก็ได้พี่ อุทยาน่าไม้เนี่ยฮะขับมอเตอร์ไซค์ลงไปไปเอาผลไม้ลงมาสามอย่างนะครับซึ่งระหว่างนั้นเขาก็บอกว่าเอาให้ร้องเพลงนะครับนักร้องอ่อ่านก็ร้องเพลงครับตอนนี้เล่นอันตักเล่นกลางฝนเลยฮะฝนแบบฝนทำๆเนี่ยฝนก็ตกก็เล่นเล่นเพลงด้วยใช่ครับใช่ครับแล้วแล้วบรรดาอ่พวกผู้คนที่มาเที่ยวครับทุกคนที่มามอบคานกันแบบเป็นร้อยคนเขาไปบ้อกหน้าศาลอันนี้จริงอะแล้วก็แล้วก็พอร้องเสร็จอผลไม้มาเราถวายผลไม้เสร็จปั๊บเนี่ย อตัวแทนเจ้าพ่อเนี่ยนะครับที่ว่ามาเข้าน้องแหม่มเนี่ยรุ่นน้องผมเนี่ยเขาบริจามเป็นภาษาอะไรผมฟังไม่รู้เรื่องนะครับทําน้ามนต์ครับอ่าเขาทาน้ามนต์แล้วก็พูดเสียงดังมากทุกคนที่แบบหมอบทานนะครับแล้วเสร็จตั๊บเขาก็ลาดน้ามนต์ไปที่ล่างทรงเจ้าแม่ทิพย์ทองก็คือน้องเปิ้ลแล้วก็ให้น้องเปิ้ลกินน้องเปิ้ลก็เป็นลมไปเลยฮะเป็นลมแล้วก็ฟื้นนาบอกไม่รู้ตัวครับเป็นน้องเปิ้ลบอกว่า ทำไมนะ้องเปิ้ลมานอนอยู่ตรงนี้ถามทุกคนทุกคนก็ไม่พูดอะไรไม่กล้าพูดอ,อ,อะไรครับ<อ>แล้วก็บอกอย่างนี้เอาเปิ้ลครับเรามาไขปาริรณาได้ว่า<ม>อยากฟังเพ,เพลงทิพทองก็คือหมายความว่าเขาอยากฟังน้องเปิ้ลเนี่ยร้องเพลงครับเหรอเราก็ให้เปิ้ลเนี่ยร้องเพลงหน้าศาลอีกครั้งหนึ่งครับ,รบพอเปิ้ลร้องเพลงหน้าศาลปั๊บหมันก็เป็นลมลมฟุบไปเลยคือคล้ายๆว่าออกออกไปหมดแล้วตอนนี้ครับผมคุณลุกโอ้อหผมคุลุกยคนลุกจริงสี่โมงกว่าว่าทุ ทุกอย่างเสร็จคอมพิวต์เหลือเวลาหนึ่งนาทีคนก็สบายกันหมดแล้วก็ลงมาส่งทีนี้เราเราเราได้มาส่งจริงๆนะส่งน้องเปิ้ลซึ่งแบบหมดแรงอ่อนเพลียมากเนี่ยขึ้นยูดีรถจะมันจะล้อหมุนครับจะมันจะออกเนี่ยน้องเปิ้ลชักอีกโอ้โหเดี๋ยวราแป๊บนึงต้นต้นต้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวบารโทรศั์พี่จะหมดพี่ติดต่อไปที่ต้นอีกทีนะได้ครับได้ครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะต้นนะได้ครับพี่ครับผมขอบคุณครับครับครับต้น คกูการตื่นเต้นกําลังสนุกกาลังระทึกขวัญเลยนะครับหลังจากที่ทําท่าจะออกล้อฟรีจะไปแล้วก็ยังชักครับทีนี้เปิ้ลหมายถึงว่าเปิ้ลคนเดิมก็กลับมามีอาการชักเดิมครับก็มาเป็นทิพย์ทองเหมือนเดิมครับก็มาชักอยู่บนรถซึ่งทุกคนรบแตกตื่นมากครับเพราะว่าประมาณหกสิบคนในในรถหนึ่งคันเนี่ยทีนี้นักร้องอออ่างเนี่ยเขาก็รีบวิ่งมาครับแล้วก็มาบอกว่าในเมื่อสื่ คุยกับท่านแม่พี่ปองว่าในเมื่อเราทําตามที่ท่านพูดแล้วเนี่ยแล้วท่านท่านไม่ได้เป็นเป็นผีหรือเป็นสัมภเวสีท่านท่านเป็นเหมือนเทพทําไมท่านทําไมท่านถึงไม่ไม่ไม่มีคําพูดล่ะอืท่านบอกว่าท่านชอบท่านชอบน้องเปิ้ลท่านเลยมาส่งครับโอ้โหพี่ปองครับคืออารมณ์ทุกคนนี่ทุกคนนิ่งฮะรับกับทุนบุรีอย่างเงียบกิจเลยครับแล้วเหตุการณ์เนี่ยผมก็โทรคือทุกคน เป็นห่วงน้องเปิ้นหลังจากนั้นหนึ่งที่ก็โทรถามไปตลอดเวลาว่าน้องเปิ้ลเป็นอย่างไรบ้างมันไม่จบแค่นั้นครับเขาตามไปถึงชนบุรีครับพี่ป๋องแล้วน้องเปิ่นเขามีแฟนจากจันทบุรีใช่เหตุการณ์ตรงนั้นเนี่ยตามไปถึงชนบุรีตามไปทุกวันครับพี่ป๋องครับน้องเปิ้ลเขามีแฟนนะครับเขามีครอบครัวเนี่ยนอนอยู่กับแฟนกลางคืนตีหนึ่งตีสองครับลุกขึ้นมาครับร้อโหยหวนแล้วก็ทิ้งทองทิ้งทองเฮ้ยพี่ป๋องครับอันนี้เรื่องจริงแล้วแล้ว เขาบอกเลยเขาบอกแล้วแฟนเขาเนี่ยเขาเขาไม่ชอบแล้วแฟนเขาไ็นคนไม่กลัวครับเขาบอกเลยว่าถ้าเป็นอย่างนี้จะแสบแท่งไม่ใหุ้ดไม่เกิดพูดคือคู่กับแไม่ขึ้นทองไปอย่างงี้เขาบอกว่าน้องเปิ้ลเนี่ยถึงคาดแล้วเอเขาจะเอาชีวิตแลวจะเอาไปอยู่ด้วยที่น้ําตกแห่งนี้ครับพี่ป๋องอันนี้เรื่องจริงครับทุกคนก็เลยพาไปล่าไปไปหาล่าส่งไหนไหนไปหาอาจารย์ต่างๆเขาก็เลยบอกว่าอย่างนี้มีวิธีแก้ก็คือครับ ให้น้องเปิ้ลไปบวชชีครับออืออบวชชีจริงๆเนี่ยเป็นระยะเวลาสิบห้าวันที่วัดอัมพวาจังหวัดสิงห์บุรีครับแล้ววันที่น้องเปิ้ลไปบวชเนี่ยน้องเปิ้ลเห็นว่ามีผู้หญิงใส่ชุดไทยอยู่หน้าวัดครับยืนลำอยู่หน้าวัดอ,อันนี้จริงน้องเปิ้ลเป็นคนร้ายของฟัน แล้วพอหลังจากที่น้องต้นโกนหัวปวดเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับเมื่อปีที่แล้วผ่านมาอมีมีจัดงานครบรอบ5ปีที่สถานีน้องต้นมาครับก็ถามน้องต้นเป็นไงบ้างเหตุการณ์เขาบอกว่าไม่มีอะไรแล้วหลังจากที่นให้แล้วก็คือทุกคนก็คือกลับมาเป็นปกติดีครับที่บองครับเรื่องนี้มันมันมันน่ากลัวนะครับแล้วเด็ดสุดเด็ดสุดเลยช่วงที่ถ่ายทารายการกันเนี่ยนะครับกล้องเนี่ยภาพนิ่งเท่าที่ผมรู้มา3ตัวเนี่ยถ่ายติดภาพ เป็นอย่างสมมติว่าพวกผมออยู่บนเวทีกันเนี่ยนะครับถ่ายเห็นติดเหมือนกับเป็นภาพเป็นผู้ชายตัวสูงมากเพราะว่าพวกพ่อพวกผลยืนกันอยู่เนี่ยเขาใส่จุกเบลสีแดงถอดเสื้อนั่งยองๆเนี่ยนั่งยองๆนะครับมองมาทางพวกผมเนี่ยสูงมากัว่าพวกผมยืนเลยที่บอกเนาครับแล้วภาพนี้เนี่ยอยังอยู่ด้วยโอ้โหอยากเห็นอยากดู เดี๋ยวถ้าผมมีอย่างนี้ฮะวันศุกร์หน้าผมกลับจันทบุรีผวจะเข้าไปหาผู้บริการสถานีแลวถ้าผมขอภาพชุดนี้ไม่ได้ผมจะส่งให้พี่ปองดูโอ้ต้องต้องบอกว่าถ้าได้นี่ยังไงกราบขอบพระคุณเลยคือคือยังไงฝากฝากต้นด้วยอ๋อแต่ว่าต้องไปขอทางเจ้าที่ทางผู้หลักอย่างที่ที่สถานีที่นู่นใช่ครับใช่ครับใช่ใช่ครับ ครับอนี่ก็เหตุการณ์ก็มีเท่านี้ครับพี่ป๋องนะครับยังไงฝากเรื่องรูปด้วยก็ละกันได้ครับพั่นนั่นทั้งหมดเลยตั้งแต่เราฟังกันมาในต้นมันเกิดจากการที่เรารู้เท่าไม่ถึงการเท่านั้นจริงๆถูกต้องครับถูกต้องเราไม่ได้คามเราไม่ได้ามตั้งใจครับผมเพราะว่าฝนมันตกแล้วก็ติดนู่นติดนี่ก็เลยไม่ได้ไปขอขมาไม่ได้ไปขออนุญาตเท่านั้นเองนะเท่านั้นครับพี่ป๋องครับแล้วก็เกิดเหตุการณ์ตามมาเยอะแยะมากมายแล้วก็อีกส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าทางทาง ทางคนที่นู่นเนี่ยที่ที่เราน่าจะเรียกว่าอะไรดีต้นเป็นเทพเป็นอะไรฮะประมาณนั้นนะผมว่านะครับเกิดความชอบเปิ้ลไปการส่วนตัวประมาณนั้นครับแล้วเพราะว่าพาอเขาบอกมาเลยว่าเปิ้ลถึงคาดแล้วเขาะเอเปิ้ลไปอยู่ด้วยคือไปเป็นไปร้องเพลงให้ฟังที่น้ําตกแห่งนี้ครับคโอ้โหพี่เปิ้ลพี่พี่บอกครับผมฟังแล้วผมขนลุกผมฟังเขาพูดผมขนลุกตลอดเวลาซึ่งซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเคยเคยที่ เคยมีความคิดกันในตอนนั้นในระดับผู้ใหญ่นะครับของสถานีว่าจะเอาไปออกรายการทีวีรายการหนึ่งนะครับซึ่งก็ก็ถูกคล้ายๆว่าถูกถูกแบรนด์เอาไว้ว่าอไม่ควรอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันครับพี่ป๋องครับตอนนั้นก็เคยเคยคุยกันไว้เอาผมผมบอกเลยเคยเคยมีความคิดว่าจะออกรายการตีสิบตอนแรกก็ฟังแล้วก็น่าจะเป็นไปได้นะคือคือฟังเรื่องอย่างี้ผมว่าถ้าไปออกตีสิบผมว่าตีสิบตีสิบก็สนใจนะครับแต่ว่าไปมาทําไม อยู่ดีมันเงียบไปก็ไม่รู้นะพี่ป๋องนั้นนี่แล้วเหตุการณ์เนี่ยเป็นสองร่วมสองปีที่มาแล้วนะครับพี่ป๋องยังไงถ้าพี่ป๋องสนใจนะพี่ป๋องสามารถไปดูสารได้เลยนะสารทั้งสารเจ้าพ่อสารเจ้าแม่แล้วก็เราลองไปถามผมว่าคนที่เป็นเจ้าที่อุทยานเนี่ยทุกคนยังจำเหตุการณ์วันนั้นได้หมดครับพี่ป๋องครับผมเพราะถ้าฟังอย่างนี้เนี่ยผมว่าอย่างรายการตีสิเรื่องจริงผ่านจออะไรแบบนี้ผมว่าเขาน่าจะสนใจนะ ครับโอ้นะคือถ้าถ้าสมมุติว่าถ้าเกิดติงต่างว่าผมเป็นทำรายการมิติลี้ลับอยู่ชมมมั่วโมงวิสวงอยู่เนี่ยผมก็สนใจนะฟังเรื่องนี้แล้วนะอยากจะจับเอาค้นอยู่ในเหตุการณ์คนนั้นคนนี้เนี่ยมนานั่งคุยกันยิ่ทถ้ามีภาพมีมีอะไรที่เป็นหลักฐานด้วยนะโอ้ยิ่งดีใหญ่เลยนะใช่ครับพี่ปอมครับโอออครับครับโอ้โหนะครับคือผมฟังตัวนี้คุณต้นผมผมรู้สึกผมอินไปด้วยเลยนะเพราะว่าไอเหตุการณ์แบบเนี้ยผมเคยเจอเหมือนกันในคนลักษณะที่โดนผีเข้าเนี่ยคือก่อนหน้านี้ใครมาเล่าเรื่องคคนนนนโดผีเาะ ผมเกือบจริงเหรอไม่จริงมากเวอร์เปล่าจนวันนึงเราไปเจอเหตุการณ์นี้ด้วยตัวเองผมเคยเล่าไปหลายครั้งแล้วตอนที่ถ่ายทารายการมิติลีลับที่ตึกหนึ่งที่ตอนนั้นทำทำทำรายการอยู่กับน้องกิ๊กกันนะครับถ้่ผมเคยเห็นคนโดนผีเข้าพอคุณต้นมาแล้วเรนี้ผมอินตามไหยนะคือนึกถึงภาพบอกเลยว่าเขาจะมีลักษณะเป็นยังไงพูดยังไงอากาศเวลาท่าทางเป็นยังไงไม่นึกภาพออกเลยอ่ะค่ปองซึ่งผมเองก็ไม่เคยเชื่อมาตลอดนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเข้าทรงเข้าอะไรนันคือครั้งแรกในชีวิตครับอายุ อายุก็จะสามสิบนะพี่ป๋องไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนั้นแล้วพอเจอปั๊บเนี่ยมันมีความสุข่าโอ้โหนี่คือครั้งแรกแล้วแล้วมันเป็นของจริงแล้วเจ้าที่อุทยานเนี่ยร่วมสามสิบสี่สิบคนทุกคนมาครับมาหมอบคานมากับแล้วแล้วคนที่เป็นตัวแทนก็าอาชานสอนเลยนะบอกหน้าฝนอย่างนี้เนี่ยจะมาเที่ยวทำทำไมไม่ลัวน้าป่าไหลหลากได้ไงอะไรครับหลังจากนั้นสามสี่วันจันทร์น้ำท่วมครับพี่ปอง ครับโอ้โอนี่ครับปีปองนี่ต้องบอกว่าเป็นเป็นเป็นอุทาหรณ์เป็นบทเรียนเหมือนกันนะแล้วก็เวลาไปไหนมาไหนนี่เวลาจะเข้าป่าเข้าเขานี่ผมว่าอย่างน้อยเนี่ยการจุดผู้บอกกล่าวขอเข้ามาก็เป็นเรื่องสําคัญนะถูกต้องครับปีปองครับครับผมอ๋อแล้วฮะหลังจากนั้นรากว่าอีสามวันจันทบุรีตรงน้ําตกตรงนั้นน้ําท่วมหรอ อ่าคือน้าน้ําที่เออขึ้นมาเมื่อเมื่อสองปีก่อนที่น้ําท่วมในในตลาดนะครับเพราะว่าน้ําตกเนี่ยจะไหลไปถึงแม่น้ําจันทร์ครับนั่นแหละครับพี่ปองครับโอ้ตื่นเต้นมากต้นขอบคุณมากพี่ปองรับขอบคุรพี่ปองารับเรื่องนี้มาคุยกันนะได้ครับขอบคุณครับครับยินดีสวัสดีครับคสวัสดีครับยย้อน